มังงะ Magic Emperor ตอนที่เจ็ด หยอเอ้ยถ้าใครต้องการที่จะครอบครองทารกโลหิตแล้วก็จะต้องหยดเลือดของตัวเองจนกว่าสายเลือดจะเชื่อมต่อกันโอ้ยเหนื่อยไปเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแย่แล้วข้าเสียเลือดมากเกินไป ตาเริ่มจะมัวผ้าแล้วสิต้องทำต่อไปข้ามีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าเริ่มไปเร็วมันไม่สามารถหยุดกลางคันได้โอ้สวยเลยสวยเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยพวกเลือดออกเลยเอ้ยเฮ้ยถ้าไม่ดีแล้วเว้ยถ้าทำต่อไปเนี่ยข้าอาจจะตายหาได้เลยนะเนี่ยข้าต้องหยุดทำมันจริงๆแล้วละโอ้โอ้สั่นหมดเลยโอ้ ถ้าวิญญาณของข้าหายไปโลหิตนางฟ้าจะเป็นยังไงต่อเนาะจักรพรรดิอสูรจัวอีฟานยอมแพ้ซะเถอะ ส่งคัมภีร์ความลับทางเก่ามาซะ จักรพรรดิทั้งเจ็ด คัมภีร์เล่มนั้นเป็นสิ่งที่ระลึกของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ นักบุญ ไม่ใช่แค่พวกปีศาจหรอกที่สนใจสิ่งชั่วร้ายและแก อาจารย์อย่าโทษข้าเลยนะ ทรยศข้า พวกแกทุกคนเนี่ยอยากให้ข้าหายไปสินะแต่ตอนนี้ข้ายังอยู่ ข้าจะส่งพวกแกไปยังยมโลกให้หมดเลย ข้าคือจักรพรรดิอสูรที่จะขึ้นเป็นพ่อมดจักรพรรดิหยอกูจะสู้ถึงที่สุดเลยความแค้นทั้งหมดเนี่ยพวกแกจะต้องได้รับอย่างแน่นอนแตกออกซะหยอ ยศเลือดเกิดอะไรขึ้น ในที่สุด ชุบ สู่พลังฝืบยาว โอ้ตาแดงกำแล้วเนี่ยสำเร็จแล้วเฮ้ยเป็นไงล่ะดีดีดีโอ้สดชื่นนี่คือทารกโลหิตยังไงล่ะโอ้ยเป็นตัวกระเปียกเลยอย่างที่ ไม่คิดเลยว่าการเชื่อมต่อกับทารกจะง่ายขนาดนี้โอ้ย ตอนนี้ข้าได้ครอบครองทารกโลหิตแล้ว ความสามารถด้านต่อสู้ของข้าก็เก่งขึ้นมากยกระดับมาเลย โอ้ยนอนเพิ่งตื่น ทำธุระของเจ้าเสร็จแล้วหรือเฮ้ยงวงเงียงวงเงีย ตากุนชัยส่งคนมาตามพวกเรานานแล้วแหละหัวหน้าผางเจ้าอยู่ที่นี่มาตลอดสิบวันเลยหรือ ใช่แล้วเพราะข้าเนี่ยไม่อยากให้ใครมารบกวนเจ้ายังไงล่ะ โอ้ขอบใจมากเด้อเป็นงานที่หนักหนาดูเลยเจ้าไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม พวกเราต้องรีบแล้วละคุณหนูกับนายหน่อยคงรออยู่นานแล้ว เจ้าไม่สงสัยหรือไงว่าข้าทำอะไรอยู่ในนั้นตั้งสิบวันโอ้ โอ้ไม่เลยละนั่นเป็นธุระของเจ้านี่ ข้าไม่อยากรู้หรอกแต่เจ้าจะบอกข้าเมื่อเจ้าพร้อมรีบไปเถอะพวกเขากำลังรอพวกเราอยู่อืมพี่ก็ยิ้มนิดนึงนี่หรือคือความไว้ใจ ข้าไม่เคยพบเจอมันมาก่อนเลยในชีวิต สวยงามจริงๆนี่สิคือบ้านของตระกูลใหญ่แห่งเมืองเฟิงสินะ ช้าก่อน พวกเจ้าเป็นไงไหนกาดียังไงจะก็เข้าไปข้างในวะฮะอ่ามีคนเฝ้าประตูสองคน โอ้ข้าคือผางหยานหัวหน้านักรบของตระกูลหลัวเอง และนี่คือจั๋วฟานพ่อบ้านของตระกูลหลัวพวกเราเป็นแขกนะเออกลายเป็นพ่อบ้านตอนไหนวะเนี่ย ข้ากลายไปเป็นพ่อบ้านตอนไหนเว้ยโอ้ยงงเลยเอ้าเปลี่ยนวันก่อนตระกูลชัยส่งคนมาบอกว่าเจ้าได้ขึ้นเป็นพ่อบ้านตระกูลหลัวแล้วยินดีด้วยนะน้องเจ้า ยินดีกับผีเลยข้าคือจักรพรรดิอสูรนะเว้ยแต่ตอนนี้ข้าเป็นแค่พ่อบ้านของตระกูลลัวเล็กๆนี่นึ อย่างไรก็ตามยามของตระกูลชายดูไม่เป็นมิตรสักนิดเลย เฮ้ยฉันว่าพวกแกเนี่ยไม่ควรอยู่ที่นี่นะพวกแกทั้งสามคนเป็นคนของตระกูลลัวสินะมันสามตรงไหนมันซ้อมเห็น ดีดีดีพวกขี้โกงแบบพวกแกเนี่ยอยากเข้าไปใช่ไหมล่ะงั้นก็ไปเถอะไป เอาพวกแกว่ายังไงนะ เฮ้ยดึงขาออกมาทำไมเนี่ยเฮ้ยพี่ก็ดึงมันมานะ โอ้ยลูกน้องมีความคิดแบบไหนเจ้านายมันก็คงมีความคิดแบบนั้นแหละพวกมันทำกับพวกเราแบบพวกเธอก็น่าจะโดนแบบเดียวกันเออเป็นการสันนิษฐานนะ ตระกูลชัยน่าจะพึ่งพาไม่ได้แล้ว พวกตระกูลชัยมันกล้าทำแบบนี้กับคุณหนูและนายหน่อยแบบนี้ได้ยังไงเร็วจริงๆโอ้โหให้มาอยู่ในกระท่อมไปนะ พวกมันไม่สนใจพวกเราเลยแม้แต่น้อยเอ้ยกำมัดเราได้กำมัดแล้วไม่ใช่มันทำเหมือนพวกเราไม่ใช่มนุษย์ต่างหากล่ะเข้าไปดูข้างในกันเถอะพี่ก็เดินเข้ามานะเห็นเด็กน้อยหนังอยู่หนังซึมนั่นน่ะ นายน้อย พังหยานขอโทษที่ข้ามาช้าโอ้เขาไปกอดกันนะเกิดอะไรขึ้นกับพี่สาวของเจ้าล่ะหนุ่มน้อย เธอไปดูคู่หมั้นของเธอแต่พ่อของเขาบอกให้เธอกลับไปและจะยกเลิกงานแต่งทั้งหมด เฮ้ยนี่เป็นความคิดที่น่าเกลียดที่สุดเลยนี่คือการดูถูกเหยียดหยามไปกันเถอะ ไปหาพี่สาวของเจ้ากันเออเออเออแต่คุณชัยพวกแกของมึงกล้ามากนะมึง พี่เสี่ยวทิ้ง กำลังมีอะไรจับกันนะตอนนี้กัดฟันเหรอกัดฟันเหรอเสี่ยวทิ้ง ลัวลัววินสางข้าว่าข้าพูดทุกอย่างชัดเจนแล้วนะตอนนี้ข้าไม่สนใจอะไรในตัวเจ้าอีกแล้วในสายตาของข้าเนี่ยเจ้าเป็นแค่น้องสาวเท่านั้น ตอนนี้ก็เข้าใจทั้งหมดแล้วเจ้าก็รีบไปซะอย่ามายุ่งกับพี่เสี่ยวทิ้งอีกผู้หญิงที่เสี่ยวทิ้งสนใจตอนนี้ก็คือข้าคนเดียวฮะ <laughs> เสี่ยวทิ้งข้าไม่มีทางยกเลิกงานแต่งเจ้าไปเกลี่ยกล่อมคุณลุงให้หน่อยนะนึกถึงความทรงจำที่สวยงามของเราสองคนเซ ขอร้องละช่วยพวกเราด้วยเฮ้ยกัดฟันกัดฟัน นี่ไม่ใช่ปัญหาของข้าเดินหนีละเดินหนีละเสี่ยวทิ้ง เราโตมาด้วยกันนะ ขอร้องละช่วยพวกเราได้เถอะเออหันมามองกัดฟันเดินมาตบพัวเออ อีนางสารเลว ออกห่างจากเขาเดี๋ยวนี้นะเสี่ยวทิ้งเป็นของข้า ในอนาคตเจ้าต้องอยู่ห่างจากนางซะ ถ้าข้าเห็นเจ้าอยู่ใกล้นางข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่เออกัดฟันเลยนี่ยูเฟยใจเย็นๆก่อน ตอนนี้เจ้าอยู่ในใจของข้าข้าไม่มีทางสนใจหญิงอื่นหรือหญิงใดเลย เจ้าพูดจริงใช่ไหม ข้าควรทำต่อ ข้าควรจะทำอะไรต่อดีขอลองละใครก็ได้โดนตบหนึ่งที ช่วยข้าที่ ฟื้อเปียกระบิ่งมาตบพัวเออกระเด็นเลยก็เดี๋ยว แกเป็นใคร สเร็ว พวกแกกัดยังไงฮะถึงทำกับเธอแบบนี้นี่ไปป้องกันปกป้องนะครับอ่าจบแล้ว